กูไปได้แฮมมิ่งโคตรดีไอ้เหี้ยไม่งถือระเบิดคู่เลย
ไอ้เหี้ยปืนกูมันกระจอกว่ะไอ้เหี้ยแปดสามในสี่เนี่ย
ไม่ได้กระจอกที่ปืนยินกระจอกที่มึง เอาดิแทงกูเลยโดนแบนไปเลย โอ้ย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 หยุดหยุดหยุดกูตายกูตาย โดนเนี่ย
มีอีกเนี่ย ดิ้งตายเอ้า
ว่ามันเป็นที่ปืนอะไรยิน มึงน่าต้องซื้อปืนที่มันมี skin ว่ะมึงถึงจะเล่นได้อะ
จริงจริงพูดดีก็ถูกอีก
ช่วยกูเร็วยิน
Nice one.
แม่งเก้าเจ็ดได้ห้า
Nice, man, nice.
เย้
เฮ้ยมึงไม่ยุ่งมึงไม่ต้องมาเสือกดิ มีไอจีที่ปืน
ยิงหัวมึงไอ้เหี้ย
โอ้ มายิงหัวกูทำไมเรายิงหัวพ่อมึงหนุ่น กูยอมละกูยอมละ กูยอมละ โดนด้วยเหรอวะ
เห็นป่ะกูบอกแล้วจะเนี่ยกูยิงมึงแล้วมันยิงได้เว้ย
เปล่า เจอกันมิด
Yes.
กูบอกแล้วจริงๆ
Nice.
ไม่เรื่องจริงเว้ยจูเนียร์กูไม่ได้โม้ด้วย
กูไม่เชื่อมึงหมอ